มาโคกแล้วนะค่ะกำลังลงรถนี่นี่ รถจอดไปนี่ นี่ละอยู่รอรถนี่ มาเห็นกับดอกแรกแหกมันเอา ดอกแรกแหกมัน เห็ดเผิง เอาไปต่อค่ะพี่น้อง ดอกที่สองกำลังพออีกแล้วพี่น้องบ่ทันไปไกลเด้นี่รถอะเห็ดไข่โอ้โหยเห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่ เอาพอเป็นตะไปไกลรถตัวนี้ไหม คือหมานแถมมื้อนี้ไหม เอาจัดไปพี่น้อง นี่แหละรถจอดอยู่นี่บ่ทันได้ไปไกลนี่รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่แหละเกิดอยู่หัวรถเพิ่นนี่แหละ
เห็นน้ำ
เอาไป โอ้พี่น้องเก็บเห็ดไปนำกันเด้อ้
โอ เนี่ย
โอ้งามแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตาดีอยู่ผู้เฒ่าก็ได้ห้องก็ขอโคกค่ะ หลงกับมันหลงรถพี่น้อง โอ้ยห่างๆดอกหนึ่งดอก เห็ดแดงบางเการถงาน บางพี่น้องแล้วว่าแล้วพอเห็ดปวกมันนะว้าว ปานตะเกียงอยู่หนทางคนเหยียบกัน
แต่สิได้เกิดอยู่หนทางเนาะ
โอ้ยได้แต่เห็ดปวกก็ดีว่าแต่พอโอ้ยอย่าไปดึงเด้อ โกนเอา โอ้ผู้เฒ่าตาดีตัวนี้ไหม โอ้สวย เป็นได้มาเก็บ นี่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 
อ้าย
นี่นี่
ทำท่าตาดี
<laughs> หน่อยมันได้ก็เห็นได้นั่นเห็นบ่
โอ้เพิ่นเกิดในดอน
เห็นไป
นี่บ่
นั่นละนั่นละ
เออเห็นแล้ว
จักกีนั่น <laughs> ใส่ไร
แม่มกี กีคักเนาะ
เออขันดอกบานเขาเจ้าก็เห็นเบิดละแม่ นั่นละได้จักกีอ่ะ เออพี่น้อง น้อยๆข้อยก็เห็นได้ คนมักเห็ด พุ่นแม่แม่เปลี่ยนแหวนอยู่พุ่นแม่ พุ่นเออ พุ่นเห็นบ่ตั้งแจ้งๆอยู่พุ่น เตะกระต้าก่อน
คือบ่ได้หยังจักแนวแต่ว่า
<laughs>
โอ้ยนางเอกเกิดอยู่กลางโคนอ้าวเอา
เออ น่านงามอยู่เด้แม่มันนะ เอาแม่ โอ้ย งามงามงาม โอ้
นางเอกนางเอก
นางเอก สองกีเลย อะ โอ้สวยสวยสวยรู้ดูดี แม่มันจะไปเห็นนางเต็ม <laughs> สีชมพู แม่เห็ดหยังแม่
จักว่า
เห็ดไข่เนี่ย
เห็ดหยังสงสัยบ่
เห็ดใครวะ
หึ
เห็ดไข่
ไข่อีหลีตินี่
ไข่ไข่ไข่
โอ้โอ้ยไข่กับไข่โพดไข่เกิน
<laughs> บาดใจติเอ๊ะ
นี่อย่าเหยียบเด้อ ให้รุ่นเบิ่งนะนี่นะ
เอารุ่นมึงดูแม่แทนแทนแทนว้าย
นั่นน่ะเห็นบ่
โอ้
รุ่นได้เลยวะ
ตาดีไว้ผู้เฒ่าแม่อยู่ใต้ใบตองก็เห็น
เอ้ยรุ่นได้เลย
เอาแม่แม่อุ้ย
เป็นไดนางเอกคักบ่บาดนี้
งามงามงาม
คักว้าย ดู ดู
โอ้ยงามงามพี่น้อง
พ่อน่ะ
เออ
พอใจแล้ว
เฮ็ด
ว้าว
โอ้กำลังสิขึ้นติแม่โอ้ยเอาเลยเอาเลย
เอาเนาะ
เอาโลดแม่มสิขึ้นอีกหลายเด้อแม่นี่
เฮ็ดสิเกิดเริ่ม
ไปออมพ้นไปทางพ้นอีกเอาละเฮ็ดไข่ขาวพี่น้องงามนั่นติแม่ให้ได้เลย
นี่
เออเก็บเอาเชียร์เดี๋ยวได้ไปหาเชียร์ทางใหม่
เอานี่เด้อ
เอ้ยน่าเลยเอาหมากแก้มตีหักกะลออันนึง
เอาหัดนี่เนาะ
เออเอาไปเอาเลย
น่า
จำได้ว่าละมองงานโอ้ยพี่น้องยังไงปานใดก็เห็นได้ผู้เฒ่าเก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งเห็ดใครค่ะเห็ดใคร
โอ้ยพี่น้องตาที่ได้กินได้กินบ้านนี้นานนาน
เพื่อนมันที่พุ่นแม่สมก็ได้เอาคนและเห็ดปวก
ปวก
หมองเขานั่งกินเขา <laughs> เขารถมาเศร้าผีก็มีผู้จอดเลยมาแม่ถ้าเขาว่าเลยมามาจอดใส่มาจอดมาเบิ่งดูแม่แต่ว่าแม่นางแม่นี่มาเบิ่งนั่นสับปะโทนติแม่
โอ้ยแม่นสับปะโทนคือแม่นจ้องเนี่ยเป็นได
<laughs> เป็นไดเป็นไดสะใจบ่
โชว์แต่ของเพิ่นได้โชว์ของเจ้าของละบัดนี้เก็บ
เห็ดแดง
โอ้ยมึงเยอะมาเห็นมา
เออข่อยเฮ็ดแตกแบ่งเก็บเอาแน่เอาสปอมไปบ้านเฮาเอาเห็ดแดงมันดอกไงมันงามแม่เติงเคิงอยู่บุ้ย